สวัสดีครับ ประกาศประกาศเจ็ดสามสามเจ็ดเอ้ย ไม่ใช่ละ ประกาศประกาศนะครับ ตอนนี้ทางแคลน Angel of Death ได้ทำการรับสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อลงแข่งกระชับมิตรในนัดต่างๆนะครับ คุณสมบัติที่มีหนึ่งอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สอง ก๊าซ S บวกจากน้อยเลเวลสามสิบ ตัวหลักๆ เช่นดาร์กอารีนาอะไรอีกล่ะไอตัวหลักๆอันที่เขาใช้กันเจี๊ยบเรียบด่วน หรือโยคีไซคีอะไรนั่นก็ตามนะครับสองเอ้ยสามแล้วเนาะอ่าที่ข้างล่าง S บวก หรือไม่ก็ S ธรรมดาก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องสี่ชิ้นขึ้นไปบวกเจ็ดนะครับ ย้ำบวกเจ็ดแล้วก็เมื่อมีคุณสมบัตินี้แล้ว ก็กรุณาได้ไปรับการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ไอ ดี พูดหัวแคนให้นะครับ ในใต้ description คือ และเราถามถามว่าต้องอายุสิบห้าขึ้นหนึ่งครับ เพื่อหาคนมีความรับผิดชอบ ไม่ดูถูกเหยียดหยามคนในแคลนหรือพูดจาไม่สุภาพต่อคนในแคลน ก็ขอให้มาสมัครกันเยอะๆนะ แล้วก็ทำตามกฎกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ